สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ คลิปนี้เนาะแม่เพ่นก็จะมีแนวทางนะคะฮานอยและลาวพัฒนาเนาะของปู่สี่สิบเนาะมาฝากมาต้น เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหกเนาะค่ะ ก็แม่เพ่นได้ของปู่สี่สิบมาแล้วเนาะแม่เพ่นก็จะ เอามาลงทั้งช่องให้เป็นแนวทางค่ะ แต่ว่าแม่เพ่นจะเอาขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ่นได้เด้อจ้าเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะหาแนวทางดีๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ค่ะ ว่าจะไปกับแม่ก็บ่ได้ไปซ้ำเนาะบ่มีรถเนาะ ก็เลยเพราะว่าอาเดินออกไปแต่เช้าแล้วเนาะ อาเดินออกไปแต่เช้าแต่ตีห้าเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วก็เพิ่นจั่งสิเลยไปเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปกับเพิ่นซ้ำเนาะว่าจะออกไปอยู่แต่บ่ได้ไปซ้ำค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าเนาะ ค่ะ ก็ ส่วนของ หลายๆเซียนเนาะแม่เพ็ญก็เอาได้ ลงให้ไปแล้วเนาะก็เหลือแค่ของปู่สี่สิบเนาะ เจ้าเดียวเซียนเดียวอาจารย์เดียวเนาะเด็ดๆมาเลยจ้าเนาะก็จะเอาขึ้นหน้าจอให้คือเก่า ก็ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศ คำแพงแกงส้มขี้ดื้อด้วย เนาะแล้วก็จะเอาฮานอยเอาลาวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งพร้อมเนาะ ว่า มื้อนี้จะได้ตัวใดกันแน่เนาะ ค่ะ ใส่หูของ มันสิเอาอัน นั่นมาให้เบิ่ง เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะอากาศทางบ้าน เอฟ ซี แต่ละคนค่ะ แดด ฝนบ่เนาะก็อยู่นี่ฝนเมื่อคืนแต่ว่าตอนกลางวันหยุดเนาะหยุดตก มีแต่กลางคืนฝนตก แม่เพ็ญเบิ่งอัน ข่าวช่องใดเนาะก็เห็นแต่ ข่าวดีๆทั้งนั้นเนาะ ก็แม่เพ็ญก็ยินดีกับ ทุกๆคนเนาะ ที่ ได้โชคได้ลาภไปนำกันจ้า แม่เพ็ญสิเอาหยังมาเว้ามาคุยกับ เอฟ ซี ทางช่อง การบ่มีหยังหลายก็จะมีแต่ คำขอบคุณแล้วก็ คำอวยพรเนาะแค่นี้ล่ะแม่เพ็ญมีมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องขอบ เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะบ่จักสิคุยบ่จักสิลมคุยจั่งใดเนาะ ก็มีแค่คำขอบคุณแล้วก็คำอวยพรเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอย ของช่องน้องคำแพงทุกๆวันเนาะกับลาวพัฒนาเพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ไปลงแล้วเนาะอันช่องพหัสแฟมิลี่เนาะมันยากเนาะ หลายช่องหลายก็ได้เฮ็ดอัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เลยเฮ็ดให้สับสนงงเนาะก็เลย ลงแค่ช่องเดียวนี่เฮ็ดช่องเดียวนี่ล่ะก็ให้เต็มที่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้าเนาะ เอฟ ซี ทางช่องพหัสแฟมิลี่ก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อจ้าเนาะแนวทางลาวพัฒนามาอยู่ช่องนี้แล้วเนาะ ประกาศประกาศเด้อจ้าเนาะ เอาตามนี้ค่ะ ไป เบิ่งตัวเลขนำกันแล้วก็ไปเบิ่งภาพบรรยากาศคำแพงแกงส้มเล่นของเล่นอยู่ที่โลตัสเนาะค่ะพาคำแพงไปเล่นโลตัส เป็นอารมณ์ดีหลายเบิ่งไปนำกันค่ะ
คำแพงเก่งมาก พี่ยาเก่งจังเลยคุณนะ
เก่งแต่ว่า
มักหลาย <laughs> คุณนะเออ
เก่งแต่ว่า
ตอนนั้นก็สิเล่นเอาสิไป
ก่อนก่อน
เล่นนี่ก่อนให้มันเพลงหยุดแล้วค่อยไปเล่นอันใหม่
อ่ะ
เออเอ้าพอเพิ่นก็ได้ <laughs> เออ เฮ้ยเก่งมาก
เอา
โอ้มาร้อง
มาร้อง
อีเอาบบบบบ
บึ้น เนี่ย
เออ
กลับดิ
อ่ะบาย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 พี่ฝนหน่อยเออ
กลับดีๆตกนะกลับดีๆกับพี่ตก กลับกับพี่ตกกลับก่อน
<laughs> มันเล่นในเดียวมันเบื่อเบื่ออยากไปเล่นนั้นไหม
เฮ้ยพืชไหล
เล่นในนึงก็เบื่ออยากไปเล่นนั้นไหมนี่เห็นบ่ เห็นบ่
เพื่อไง
เออ เล่นในเดียวพุ่น <laughs>
เรื่องแค่
เออพุ่นอ่ะเอาบัดนี้เอา เอาหยอดให้เพิ่น เอาหยอดเองเลย
เลยพอข้าวมาดิหยอดเอง
อยู่ไหนล่ะ ที่หม่องหยอดฝั่งนั้นพุ่น
นี่ตรงนี้เลย
จะหยอดให้ลูก
ไหนล่ะ ไปหรอกให้ไป
เล่นบ่พ่อเข้า นี่ไปแล้ว จับ อ่ะเก่งมาก เออบ๊ายบายเออจุ๊บด้วยเออ เเฮ้ยหมา คุณประหัตอ้วนมากเลยนะ เออคุณน่ะ บ๊ายบายพี่ฝนหน่อยบ๊ายบายพี่ฝนหน่อย นี่พี่ฝนอยู่นี่ เออบ๊ายบายพี่ฝนบ๊ายบาย อ่าเฮ้ย <laughs>
บาย
มักอันนี้ติอยู่ดน <laughs> อันนี้อยู่ดน อันอื่นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ลงแล้วบาทเนี่ยเว้าบ่ทันสุดความ อย่าลงนะตกนะ
นั่งลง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 
นั่งลง
นั่งลงตกนั่งลงนั่งลง
แนมหาอันเล่นของอันเล่นใหม่
เออตก
<laughs>
นี่อย่างว่าเขาแพงเนาะ
เออไปไสล่ะบัด เห็นไดเอาเอา เอาเล่นเป็นบ่ พูดน่ะ เอาเล่นเป็นบ่ หยุดหลาย เล่นเป็นซะบ่
มันเป็นหลอก
เนี่ย เอา ซอกได้แนวเล่น <laughs> เอา เอาไป ไป นี่อ่าอันนี้เอา เอา ซอก โอ้ยคำแพงจังซี่ล่ะ เอาตายเอาเอาหงายหลัง เออเพิ่นน่ะ เก่งหลาย <laughs> เก่งคัก ไม่น้อยเลยกันพุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ เบื่อแล้วเอาลงบาดนี้ <laughs> ไปไปใส่บาดนี้ เอา เออเอา คำแพงแกงส้มเอ้ยจะมันดื้อค่ะ ตามนี้นะคะ